นี่ก็เป็น
แล้วเดินทางไกล
ยาเสพติดที่ถูกจับกุมนะคะ อันประกอบไปด้วยยาบ้าจำนวน 300,000 เม็ดและอยู่ในระหว่างการทดสอบว่าใช่ยาบ้าจริงหรือเปล่านะคะ
ก็จะมีชุดน้ำยาของเปิ้ลที่ จะทำการ ทดสอบเนาะ ช่วงเวลานี้เดี๋ยว เราจะผ่านรายการวิทยุของเรา
ค่ะ
จะได้
ที่เขาซุกซ่อนไว้ตรงกระจังหน้า ซุกซ่อนไว้ตรงกระจังหน้าเลยนะครับ เหมือนรถคันนี้เขาดัดแปลงมาเพื่อที่จะ ทำไว้ซุกซ่อนยาเสพติดในการลำเลียงนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าบ่อยๆ หลาย ๆ เที่ยวมันก็เยอะเอาไปซุกรวมตัวกันที่ในตอนไหนนะครับ อันนี้เราเห็นได้เพราะว่าเราเข้าอุโมงค์นะครับ ถ้าปกติตรวจก็จะไม่ค่อยเจอนะฮะ ถ้าค้นเจอก็ไม่ค้นในรถก็จะไม่เจอนะครับ อันนี้พอน่าสงสัยปุ๊บเราเข้าอุโมงค์ผมบอกว่าตรงนี้ได้โชคดีเรามีเครื่องมือพิเศษนะครับ มีอุโมงค์ที่เอ็กซเรย์นะฮะ ครับ